เตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับภัยแล้งหรือว่าหน้าแล้งในช่วงเดือน มีนาเมษากุมภาจริงๆก็เริ่มตั้งแต่กุมภาแล้วเนาะ จริงๆก็เริ่มตั้งแต่กุมภาแล้วเนาะ มาค่ะ3วิธีเจ๋งๆนะ ที่จะ เตรียมตัวให้คุณรับมือได้กับหน้าแล้งได้เป็นอย่างดี สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วเพิ่งฝากแชร์ด้วยนะคะ มาเริ่มเลย อันแรกนะคะ ข้อแรกนะคะที่เพิ่งอยากจะบอกก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มันยังไม่ได้ ถึงขั้นแล้งสุดหรือว่าเรามีสต็อกน้ำมาบ้างแล้วจากช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกรณีที่สำหรับใครที่มีสวนอยู่แล้วนะคะให้ลอง อันแรกคือต้องให้ ตรวจสอบ อุปกรณ์แล้วก็สภาพพื้นที่ของตัวเองนะคะว่ามีจุดไหนบ้างที่ มันยังไม่ work หรือว่าอะไรเสียอยู่ปั๊มเสียอยู่ไหมสปริงเกอร์ช่วงไหนเสียอยู่หรือว่ามีท่อน้ำช่วงไหนที่ดันน้ำแล้วไปไม่ถึงนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยขั้นตอนแรกคือตรวจสอบก่อนว่ามีจุดไหนบ้างที่เราต้องแก้ไขบ้างนะ list ออกมาเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้คือสำหรับคนที่มีสวนอยู่แล้วนะคะ อันที่สองก็คือ สำหรับเมื่อกี้สำหรับคนที่มีสวนอยู่แล้วใช่ไหมอันที่สองสำหรับคนที่กำลังจะทำแปลงใหม่ นะ สำหรับคนที่กำลังจะทำแปลงใหม่นะคะก็ให้ วางแผนตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าจะปลูกกี่ต้น แล้วช่วงที่ใช้น้ำเยอะที่สุด นะคะจะต้องให้น้ำเท่าไหร่ นะ ว่าเหมือนแบบวางเขียนมาเป็นแปลนเลยว่าพื้นที่นี้ ทั้งหมดมีกี่ไร่ให้น้ำเท่าไหร่ วางแผนสภาพพื้นที่ก่อน เลยเนาะ เรียนรู้สภาพพื้นที่ของเรานะคะแล้วก็ อันที่สองอันแรกผ่านไปแล้วก็คือตรวจสอบนะตรงไหนที่มีปัญหาหรือว่าคนที่ กำลังจะสร้างใหม่ก็ให้เรียนรู้โจทย์ของตัวเองว่าเราต้องการน้ำเท่าไหร่ต้องใช้น้ำเท่าไหร่ใช้สปริงเกอร์อะไรนะคะเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ อันที่สองก็คือสำคัญมากเลยอันเนี้ยข้อเนี้ยคนชอบพลาดกัน ก็คือ เผื่อเวลาในการจัดการในแต่ละขั้นตอนนะคะอย่างเช่น ถ้าเราจะต้องเอาปั๊มมาซ่อมสำหรับคนที่มีปั๊มอยู่แล้วแล้วก็มันอยู่ในช่วงเสียเหมือนใช้จนปีที่แล้วจนเสียแล้วแล้วฝนตกก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าลืมเผื่อเวลาที่จะเอาไปซ่อมเพราะว่าเวลาที่คุณเอาปั๊มไปซ่อมอ่ะ มันน้อยครั้งมากที่ร้านซ่อมจะสามารถซ่อมให้คุณได้ทันทีอันนี้พูดมาจากหัวอกคนรับซ่อม <laughs> โอเค น้อยครั้งมากที่เอาไปปุ๊บแล้วจะรอแล้วกลับบ้านได้เลยทันทีอันนั้นนะมันน้อยมากนะคะ ถ้าคุณอยากได้ปั๊มที่แบบซ่อมครั้งเดียวจบต้องให้เวลาช่างนิดนึงเผื่อเวลาสำหรับการซ่อมเพิ่งแนะนำว่าต้องมีอย่างน้อย2อาทิตย์ สำหรับการยกไปยกกลับเช็คซ่อมนะต้องมีอย่างน้อย2อาทิตย์แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าอยากจะแบบ ตั้งระบบใหม่เลยไม่เคยทำพื้นที่นี้มาก่อนเลยนะคะ ต้องเผื่อเวลาสำหรับการตั้งเครื่อง ตั้งปั๊มตั้งเครื่องยังไม่เคยสั่งเขาประกอบเลยนะไปสั่งเขาเนี่ย ต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ1เดือน นะคะถ้าเป็นตั้งเครื่องนะตั้งไม่ว่าจะตั้งปั๊มกับเครื่องยนต์หรือปั๊มตั้งปั๊มกับมอเตอร์นะ ต้องใช้เผื่อเวลาในขั้นตอนนี้ประมาณ1เดือนนะคะ ในระหว่าง1เดือนนี้เราก็อาจจะเดินท่อไปด้วยได้ทำอะไรไปด้วยได้แต่ต้องมีอย่างน้อย1เดือนหรือเดือนครึ่งเลยนะในการถ้าเกิดจะเริ่มต้น ที่แปลงใหม่ แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมสำหรับคนที่ อยากจะเดินไฟ3เฟสเข้ามาในแปลง นะคะถ้าใครที่ยังไม่เคยมีไฟ3เฟสเลยแล้วอยากจะขยายไฟเฟสเข้ามาตรงนี้ด้วยอันนี้ ครูพึ่งขอแชร์จากประสบการณ์ที่เคยเดินนะ แต่ของครูเนี่ยนานมากเลยเพราะว่าเดินจากห่างหม้อแปลงอยู่ห่างจากที่โรงงานใหม่ประมาณ300เมตรเองนะคะ แต่ใช้เวลาตั้งแต่ขอขยายเขตช่างไฟมาติดตั้งไฟแล้วก็ เดินไฟในโรงงานตัวเองอ่ะใช้เวลาประมาณ3เดือนเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแต่อันนี้คืออันนี้ก็เห็นว่าเป็นความผิดของครูเองที่ไม่ได้ไปตามจี้เขาอะ <laughs> ถ้าเกิดเราตามเขาบ่อยๆอาจจะได้นะเดือนครึ่งหรืออะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีแพลนว่าจะเดินไฟเข้าที่นะใครมีแพลนที่จะเดินไฟเข้าที่อย่าลืมเผื่อเวลาอันนี้นะคะเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนหรือเดือนครึ่งเลย นะโอเค โอ้ตอนนี้เข้ามา24คนแล้ว ใครกำลังวางแผนใครได้วางแผนแล้วบ้างไหนบอกมาหน่อยสิใครได้วางแผนเตรียมตัวรับหน้าแล้งแล้วบ้างไหนแชร์ให้ฟังหน่อยนะคะ แล้วใครคิดว่าการวางแผนก่อนที่จะหน้าแล้งเนี่ย work ใครเห็นด้วยกับพึ่งบอกมาเลย <laughs> ใครเห็นด้วยกับครูพึ่งบอกมาเลยนะคะอันที่สองก็อย่างที่บอกแหละวางอย่าลืมเผื่อเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาในการซ่อมระบบเวลาในการซ่อมปั๊มเวลาในการสั่งเครื่องใหม่สั่งมอเตอร์ใหม่หรือว่าเวลาในการ ขอไฟ เดินไฟเข้ามาในแปลงนะคะที่เราต้องใช้หน่วยงานไฟฟ้าเข้ามาช่วยอ่ะอันนั้นก็ใช้เวลามากเหมือนกัน โอเค ข้อที่3นี่เด็ดสุดเลย ข้อที่3นี่ <laughs> เตรียมแล้วค่ะ พร้อมมาก เลิศมากค่ะ <laughs> พี่แม็ก เลิศมาก สุดยอดเลย หลายๆท่านแหละ หลายๆท่านเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงแล้งมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือโรงงานหรือโรงกลึงรับซ่อมที่เป็นอุปกรณ์ปั๊มน้ำเนี่ยนะคะ เขาจะเริ่มยุ่งละ งานเขาจะเริ่มแน่น ถ้าใครที่สามารถเริ่มทำได้เร็วได้ ก็ให้เริ่มเลยนะ อย่ารอไปจนถึงที่เราต้องไปเร่งเขาแล้วเราอาจจะได้งาน ที่มัน เร่งรีบอะงานที่มันรีบฝีมือมันก็อาจจะแบบต่อไปมี missing มีอะไรผิดพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เริ่มวางแผนอันนี้ได้เลยนะ ข้อที่3อย่างที่เพิ่งบอกว่าเด็ดสุดเลยอันนี้ ก็คือ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ลงมือทำนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีไอเดียเลยว่า เอ๊ะ พี่จะต้องซ่อมอะไรล่ะ พี่ต้องตรวจเช็คอะไร หรือว่า จะทำยังไงให้มัน work กว่านี้กลับไปเรียนเลยค่ะ ในคลิปเก่าๆ ในเพจนี้นะ ที่ป๊าสอนมาที่เพิ่งเคยสอนนะคะ กลับไปเรียนเลย ว่าแบบมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถปรับปรุงให้ work ได้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่แบบอุ้ยพี่ไม่อยากไปเรียนนะ พี่จะต้องไปเปิดดูอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย เรียนแบบสั้นๆเลยได้ไหม เรียนแบบรวดเร็วว่องไวเลยได้ไหม ถ้าได้อย่างนั้นดีไหม ได้แบบเรียนแบบเร็วๆเลยอะไรอย่างเงี้ย มีคนมาสรุปให้เลยแต่ละหัวข้ออย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครได้อย่างนั้นบ้างดีไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เพิ่งแนะนำให้สมัครเข้าคอร์สนี้เลย ก็คือคอร์สมือใหม่เรียนลัด shortcut ระบบน้ำนะคะ ก็คือเป็นคอร์สที่ครูพึ่งกับ อาจารย์ชาวเปิดเพื่อที่จะให้ความรู้แบบอย่างแบบเต็ม max เลยอะเช็คตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำยันซ่อมบำรุงเลย คุณจะได้รู้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปแบบ ลองผิดลองถูกเอง เรียนแล้วสามารถเอาไปใช้ได้เลย สำหรับใครที่ไปเรียน ในวิดีโอเก่าๆ คลิปเก่าๆนะคะ ใครที่เอาไปใช้ได้เลยอะ ก็จะรู้เลยว่าพี่จะจำอันนั้นได้แม่น ถูกไหม ใครเรียนแล้วเอาไปใช้ได้เลยแล้วจำได้แม่นไหนบอกพึ่งหน่อยเนาะ ใครที่เรียนแล้วสามารถเอาความรู้ที่เรียนนั้นน่ะไปใช้ได้ในทันทีไม่ว่าในหัวข้อไหนที่พี่เอาไปปรับปรุงนะ อันนั้นนะพี่จะจำได้แม่นเลยว่า เออว่ะ มันได้ผลจริง แล้วพี่ก็จะจำวิธีนั้นน่ะได้อย่างแม่นยำเลย นะคะ แล้วก็ สิ่งที่พึ่งอยากจะแนะนำก็คือ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สนี้นะคะ อย่างที่พึ่งเคยบอกเลยว่าพี่ไม่จำเป็นจะต้องไปลองผิดลองถูกอะไรแล้วอ่ะมีคนลองมาให้พี่ตั้ง40ปีแล้วไม่ว่าจะเป็นพึ่งอาจจะลองมาแค่8ปีแต่อาจารย์เช้านี่ลองมา40ปีแล้วพี่ทุ่นเวลาอันนั้นไปได้อีกเยอะเลยถ้าเกิดภัยแล้งนี้จะถึงแล้วแล้วพี่ยังต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกอีก ค่าใช้จ่ายที่มันต้องเกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่ผลผลิตที่พี่ต้องเสียไปเป็นเท่าไหร่ อย่าลืมนึกถึงอันนั้นนะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะทั้ง3ขั้นตอนที่เพิ่งบอกเนาะ ถ้าใครที่สนใจเรียนนะคะคอร์สมือใหม่เรียนลัด shortcut ระบบน้ำตอนนี้ยังเป็นราคาพิเศษอยู่นะคะ 11,111 บาทจากราคาเต็ม 22,200 บาทใครสนใจอย่าลืมพิมพ์คำว่าสนใจหรือทัก inbox มาได้เลยนะคะคอร์สเริ่มวันที่27นี้แล้วหลังจากวันที่27แล้วเพิ่งบอกเลยว่าคอร์สนี้จะต้องแพงขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าเพิ่งยิ่งทำเพิ่งยิ่งรู้เลยว่าความรู้ที่ ครูพึ่งกับอาจารย์ชาวเนี่ยรวบรวมมาเป็นความรู้ที่แบบ แน่นมากเป็นความรู้ที่แพงมากเป็นประสบการณ์ที่เราแลกไปเป็นแบบโอ้โห หลายล้านเลยพูดง่ายๆบางกรณีคือแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีเคสนี้เกิดขึ้นด้วยแล้วถ้าคุณได้เรียนรู้เคสนี้แน่นอนเลยว่า สิ่งผิดพลาดอันเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ นะอย่าลืมนะคะรีบลงทะเบียนเรียนถ้าหลังวันที่27นี้จะไม่ใช่ราคานี้แล้วคอร์สนี้จะต้องแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆแน่นอนเพราะยิ่งทำยิ่งรู้เลยว่า มันแพง <laughs> โอเคก็ฝากไปไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมไปทบทวนว่า อะไรบ้างที่เราต้องปรับปรุงแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อผลผลิตที่พี่คาดหวังที่พี่ตั้งเป้าหมายไว้ในปีหน้าอย่าให้พลาดนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ